สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารี เราพบกันนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ และช่วงนี้ต้องทักทายคุณผู้ชมด้วยค่ะ ที่ติดตามรับชมรายการของเราตอนนี้ยังคงรับชมได้ผ่านทาง สอง แพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางแรกแพลตฟอร์ม YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ หรืออีกหนึ่งแพลตฟอร์มก็คือ Facebook ที่ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่ใน สอง เพจหลักๆค่ะ เพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม อีกหนึ่งเพจคือเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าชมเพลินนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงสามารถส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยให้กำลังใจกันได้ ที่สำคัญค่ะอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ รายการโดนๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ และสำหรับรายการของเราศิลป์สร้างทางอาชีพวันนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยนะคะก่อนหน้านี้เราเคยมีการเ, เรียนเชิญคุณหมอหลายๆท่านมาร่วมพูดคุยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการนวดคุณผู้ชม แล้วได้รับกระแสตอบรับดีมาก วันนี้เราเลยจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งวิทยาการที่ต้องบอกว่าโอ้โหหลายคนบอกว่าเนี่ยถ้าพูดถึงนวดนะ อยากจะให้เชิญมามากเลยวิทยากรที่มีความรู้เรื่องของการตอกเส้นอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะน่าสนใจมาก topic ที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องของการนวดตอกเส้นนะคะ ซึ่งจะมาพูดคุยนะคะได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญนะคะหรือว่าคนที่ต้องบอกว่ามีความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญมากเลยในเรื่องนี้ นั่นก็คือคุณสุเมธีนามเกิดนะคะหรือว่าคุณหมอโอ๊ตแพทย์แผนไทยปฏิบัติการผู้เชี่ยวชาญการนวดตอกเส้นวันนี้อยู่กับเราที่นี่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอโอ๊ตนะคะ
ได้ครับผม
กุ๊กกิ๊กวันนี้ต้องบอกว่าดีใจมากที่ได้ร่วมพูดคุยกับคุณหมอเพราะว่าแหมคุณผู้ชมค่ะ <laughs> คุณหมอมาเป็นแขกรับเชิญนี่คือเป็นเกียรติมากเลยนะ คือนั่งอยู่กลางรายการถ้าถอดแมสออกเนี่ยไม่ได้นึกว่าเป็นคุณหมอนะคะ นึกว่าเป็น
โอ้
ดารานะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดเลยออร่ามาเต็มมากทีนี้อ่ะเราเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะคะ
เป็นเกียรติ ครับ ได้เลยครับนะ
เรื่องของการตอกเส้นเนี่ยหลายคนไม่เข้าใจคืออย่างอย่างตัวกิ๊กเองอย่างเงี้ยเป็นคนที่ชอบนวดมาก พอพูดว่าอุ้ยวันนี้เดี๋ยวมีพูดคุยเรื่องตอกเส้นก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะการตอกเส้นคืออะไร การตอกเส้นนี่มันเหมือนกับการนวดหรือเปล่า อันนี้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อถ้าเป็นคนในภาคอื่น ถ้าไม่ใช่คนภาคเหนือ
อ่า
ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นคำว่าตอกเส้นครับเพราะว่าการตอกเส้นเนี่ยคือเป็นภูมิปัญญาของคนภาคเหนือตอนบน
ค่ะ
เป็นกลุ่มภาคเหนือตอนบน
อืม
เป็นหัตถการอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ที่ที่เราจะไม่ใช้เรื่องของการใช้มือในการนวดเหมือนที่เราเคยได้ยินกัน
เพราะฉะนั้นคือที่เราเข้าใจว่าเอ้ยนวดตอกเส้นเนี่ยคือต้องมีการใช้มือนวดแน่ๆเลยเขาเลยเรียกว่านวดไม่ใช่เลย
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับจะเป็นการใช้อุปกรณ์ก็คือใช้ค้อนกับลิ่ม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นเป็นไม้ไม้เนื้อแข็งเนาะแต่เมื่อก่อนนี้เขาใช้เป็นอ่าใช้เป็นงาช้าง
อืม ค่ะ
แต่สมัยนี้เขาใช้เป็นลิ่มไม้
อ๋อ ค่ะ
ตอกลงไปตามแนวกล้ามเนื้อครับผมใช
โอ้โฮโอ้โฮ
่
แค่คิดก็รู้สึกว่า
<laughs>
คือแสดงว่าอย่างเงี้ย ด้วยความที่ว่าเขามีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย ทำ เขามาเริ่มกันที่ภาคเหนือของประเทศไทยกันใช่ไหมคะ?
ใช่ครับผมก็คือต้นตำรับของเขาเนี่ยก็คือเรียกว่าขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับก็คือพ่อครูดาวท่านเป็นคนจังหวัดลำพูนอ่าเป็นคนสมัยก่อนเป็นเป็นแพทย์เป็นหมอพื้นบ้านเนี่ยแหละครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็คือจะใช้การรักษาคนไข้เนี่ยโดยใช้การแพทย์พื้นบ้านกับพิธีกรรมร่วมกันเนาะถ้าเป็นหมอพื้นบ้านเขาจะใช้เป็นพิธีกรรมด้วยนะครับเนาะก็เป็นผู้คิดค้น
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่าศาสตร์ของการตอกเส้นขึ้นมา
อื
ใช่ครับผม
ม โอ้โฮ ถือว่าเป็น เป็นศาสตร์ที่ต้องบอกว่ามีการสืบทอดมาก็ค่อนข้างยาวนานแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
แสดงว่าอย่างงี้เนี่ยคนเหนือ คนภาคเหนือตอนบน อะไรอย่างเงี้ย เขาจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับเรื่องของการนวดตอกเส้น
ใช่ครับส่วนใหญ่ผมคิดว่าจะรู้จัก
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แต่ว่าถ้ามาพูดถึงว่า อ่า คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้หลายคนบอกอยู่กรุงเทพแล้วแบบ เฮ้ย เราได้ยินบ่อย แต่เรายังไม่เคยใช้บริการ หรือว่ายังไม่เคยลองนวดดูว่าตอกเส้นเนี่ยมันเป็นยังไง คือเขาจะนวด เขาจะทำยังไงอะคุณหมอ ขั้นตอน
เอ่อขั้นตอนหลักๆอาจจะมีอยู่อ่าถ้าผมนับได้ตอนนี้นะ <laughs> ก็จะมีอยู่ประมาณหกขั้นตอน
ค่ะ อา
นะขั้นตอนแรกก็คืออาจจะเป็นการซักประวัติคนไข้
ค่ะ
อ่าเหมือนเราไปหาหมอเลยซักประวัติตรวจร่างกายคนไข้ว่าเป็นยังไงปวดตรงไหนอะไรยังไงนะครับพอซักประวัติเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนขั้นตอนที่สองก็จะเป็นอ่าขั้นตอนของการไหว้ครู
อืม ค่ะ โอ้โฮ ต้องมีไหว้ครูด้วย
อ่าใช่ แพทย์พื้นบ้านเขาจะนับถือเป็นครูบาอาจารย์อย่างนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไหว้ครูบาอาจารย์เพื่อให้การรักษาเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะขั้นตอนที่สามก็คือเป็นการเขาเรียกว่าเป็นขั้นตอนการสรุปหัวค้อน
อืม สลูปหัวค้อน
สรุปหัวค้อนก็คือเหมือนกับว่าท่องคาถา
ค่ะ อา
ทำให้ค้อนเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์นะ
อ๋อ
อ่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในการรักษานะอะไรรักษาให้หายอะไรประมาณนี้ครับผมสรุปหัวค้อนเสร็จขั้นตอนที่สี่จะเป็นการทาน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าทาน้ำมันงาเพื่อให้
ค่ะ
มีอ่าช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อ
ส แสดงว่าอย่างเงี้ยพอตอกไปปุ๊บ ด้วยตัวน้ำมัน แล้วก็ด้วยน้ำหนักที่ลงเนี่ยก็คือจะได้ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อไปในตัว
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมขั้นตอนที่ห้าก็จะเป็นในเรื่องของการทำการลงมือตอกเลย
อ๋อ ค่ะ
อ่าตอกท่าท่านั่งท่านอนมีหมด
โอ้โฮ
<laughs> ใช่ครับผม
แล้วอย่างงี้ปกติแล้ว อันนี้คือหมดหรือยังคะขั้นตอน?
อ่าขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการประเมินการรักษา
อ๋อ ว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี้ย
ใช่
โอเคหรือยัง
ดีขึ้นไหม
ค่ะ
ใช่ดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงครับผมประมาณนี้ก็จะมีหลักๆประมาณหกขั้นตอน
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าพอฟังคุณหมอโอ๊ตเล่าแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย มันเป็น เป็นศาสตร์ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นจริง ๆ นะคือ
ใช่ ครับ
อย่างงี้เนี่ยคนที่ไม่เชี่ยวชาญหรือว่าคนที่ยังไม่เคยตอกไม่เคย ก็ต้องมีการเตรียมตัว แล้วคนที่จะมารักษาเองเนี่ยก็ต้องมีความเชี่ยวชาญด้วย
คนที่จะมารักษา
อาคนที่เป็นคนตอกเนี่ยค่ะ
เป็นคนผู้ตอกใช่ไหมครับอ่าใช่ครับต้องก็ก็ต้องผ่านการอบรมผ่านการเรียนรู้ครับผมใช่ใช่ใช่ประมาณนี้
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ว่าในแถบนั้นน่ะถ้าในแถบเหนือเขาจะเรียกว่าอะไรอะเป็นหมอเมืองเหรอคะหรือว่า
เป็นหมอหมอพื้นบ้านหมอเมืองอะไรประมาณนี้ครับเรียกได้หลายอย่างใช่ครับผม
อ๋อ แล้วการตอกเส้นเขาใช้รักษาโรคอะไรบ้างอะ
ประมาณนี้ เอ่อหลักๆก็เป็นโรคอ่ากลุ่มความผิดความผิดปกติของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นใช่ครับผมเพราะว่าประโยชน์ของการตอกเส้นเนี่ยช่วยในเรื่องของการกระตุ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
การไหลเวียนของโลหิต
อ๋อ
อ่ากระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตเพราะว่าเขาเชื่อว่าการปวดอาการปวดกล้ามเนื้อหรือปวดอะไรต่างๆของร่างกายเนี่ยเกิดจากการที่ว่าเลือดมันแข็งตัว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่ามันไม่โฟลว์ ดังนั้นเนี่ยเราตอกเพื่อให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดี
อืมๆ สม
ทำให้อาการปวดเนี่ยลดลงอ่าประมาณนี้
อย่างอย่างถ้าสมมุติเราเป็นแบบพวกการปวดเมื่อยจากการออกกำลังกาย
ใช
หรือว่าใช้กล้ามเนื้อมากเกินไปแล้วเลือดไปคั่งเป็นช้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราเราตอกเส้นได้ไหมคะ
่ครับออกกำลังกาย ใช่ตอกเส้นได้ถ้ามีอาการปวดจากอะไรพวกนี้สามารถตอกเส้นได้
ได้หมดเลย
นะครับแต่เขาก็จะมีข้อห้ามอยู่
มีข้อห้ามด้วย
ว่า มีกรณีไหนบ้างที่ไม่สามารถตอกเส้นได้
อ๋อค่ะ
ก็เช่นคล้ายๆนวดเลยครับคล้ายๆนวดก็คือคนที่มีไข้ อ่ามีความอักเสบมีแผล
อืม ค่ะ
มีอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามีโรคติดต่อ
อา
ทางผิวหนังอะไรเงี้ยครับก็จะอ่านวดอ่าตอกเส้นไม่ได้
ค่ะ อืม
ใช่ครับประมาณนี้
ค่ะ แต่ว่าเรื่องอื่นๆ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราเป็นโรคโรคหัวใจโรคความดันอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็สามารถตอกเส้นได้
ต้องประเมินครับคือคือความดันเนี่ยคือต้องดูว่าความดันเขากินยาแล้วเขาสามารถควบคุมอยู่ในระดับที่มันเอ่อไม่รุนแรงได้ไหมใช่ครับผมคล้ายๆกับการนวดเลยครับคล้ายๆกับการนวดไทย
อืม ค่ะ
อืมข้อห้ามข้อควรระวังเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ อย่างงี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของของการบำบัดหรือว่าการนวดตอกเส้นเนี่ยค่ะ มันมันเป็น feeling เหมือนเรารักษาแล้วเราหายขาดเลยไหม อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติเราเคล็ดขัดยอกหรือว่าปวดเมื่อยจากการออกกำลังกาย แล้วเรามาตอกเส้นปุ๊บมันจะหายภายในกี่ครั้งคะคุณหมอหรือว่ามันต้องค่อยๆใช้เวลาเหมือนการนวดหรือเปล่าที่แบบไม่ใช่ว่ารอบเดียวแล้วหาย
คือ ไม่ใช่รอบเดียวแล้วหายแน่นอนครับเพราะว่าการตอกเส้นก็เป็นการรักษาอย่างหนึ่งเนาะไม่ไม่ใช่เป็นยาวิเศษเอาง่ายๆไม่ใช่เป็นยาวิเศษก็คือต้องทำการเขาเรียกว่ามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ควบคู่กับการที่ว่าคนไข้เนี่ยต้องทำตามคำแนะนำของหมออย่างเคร่งครัดด้วย
เออ อา อาอันนี้ถูกต้อง ค่ะ อื
ใช่ครับเหมือนเราไปหาหมอเลย
ม ค่ะจริงค่ะคุณหมอโอ๊ตคือแล้วคุณหมอโอ๊ตเคยเจอไหมคนไข้บางทีคือนี่คือมีเพื่อนไงคะแล้วเป็นเพื่อนที่แบบกิ๊กอะชอบนวดแต่เพื่อนเนี่ยเขาจะไม่อินกับการนวดหรือการทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายเลยคราวนี้เวลาไม่สบายหรือว่าอ่าปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวคุณผู้ชมไม่ยอมไปหาคือไม่ยอมมามานวดนะ
<laughs> ครับ อืม อืม <laughs> ไม่ยอมไปหา อ่าฮะ
จะทานยาอย่างเดียว
กินยาอย่างเดียวอืม
ใช่แต่ตัวเราอะเราก็พยายามบอกว่าอะถ้ากินยามันเป็นเคมีบ่อยๆมันก็ไม่ดีก็มานวดไหมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อินแล้วเขารู้สึกว่านวดไปก็เท่านั้นถ้านวดเสร็จแล้วเนี่ยครั้งเดียวก็ไม่หายอันนี้บอกคุณผู้ชมเลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะนวดหรือตอกเส้นครั้งเดียวก็ไม่มีทางหายแน่นอน
อืม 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 ใช่ครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความความเรื้อรังระยะเวลาแล้วก็ความรุนแรงของอาการด้วย
อา ค่ะ
เนาะอย่างเช่นบางบางบางอย่างเนี่ย
อืม
ที่ครั้งเดียวแล้วหายเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเยอะ
เป็นแบบเล็กๆน้อยๆ
เออเล็กๆน้อยๆแค่ตึงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเป็นถึงขั้นแบบว่าเช่นไหล่ติด
ค่ะ
เออสะบักจมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องฟื้นฟูในระยะเวลาที่ยาวนานกว่านั้นหน่อยอืมใช่ครับผม
อ๋อเออ ค่ะ อืม อย่าง อย่างของคุณหมอโอ๊ตเนี่ยปกติคือคุณหมอโอ๊ตนี่เชี่ยวชาญด้านการนวดตอกเส้นโดยเฉพาะเลยเนาะ
อ่าครับผม
แล้วคุณหมอเคยเจอเคสที่แบบว่าหนักที่สุดเนี่ยคืออะไร คือเป็นอาการของอะไร แล้วรักษานานไหมคะ
ก็อาจจะเป็นในเคสของที่ว่าเขามีแบบว่ากล้ามเนื้อพังผืดมีพังผืดติดเช่นไหล่ติดอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับเนาะ
อ๋อ คือไหล่ติดนี่
ใช่ยกยกแขนไม่ได้ไม่สุดอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการติดตามแล้วก็รักษาเนี่ยค่อนข้างยาวนาน
อ๋อ ค่ะ เออ
กว่าเคสแบบว่าออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะ ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเราเจอได้ปกติเนาะ
เจอได้ปกติครับผมในกลุ่มของแบบคนพนักงานทำงานในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ที่แบบว่าเราเรา อา อย่าง อย่างถ้าเราเป็นแบบวัยทำงานทั่วไปเนาะเรานั่งนานๆแบบนี้คุณผู้ชม
อืม
หรือว่าเรามองจอก้มบ่อยๆอย่างเงี้ย ก็คือเป็นออฟฟิศซินโดรมได้
ใช่ครับผม
แต่ว่าภาวะไหล่ติดที่คุณหมอเล่าให้ฟังเนี่ย คือมันเกิดจากอะไรคะส่วนใหญ่
อาจจะเกิดจากการใช้งานหรือว่าอุบัติเหตุได้เนาะเช่นอุบัติเหตุเอาไปกระแทกอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะทำให้เกิดการอักเสบทีเนี้ยมันเกิดการอักเสบแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำการรักษาหรือว่าดูแลที่ถูกต้องเนาะพอมันเราปล่อยไว้อ่ะพูดง่ายๆเราปล่อยไว้นะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ เหมือนเป็นแล้วคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอก
เออใช่ใช่ปล่อยไว้อย่างนั้นนะเออประมาณนี้ก็จะทำให้เกิดผังผืด
<chuckles> ค่ะ อา
ผังผืดมาเกาะเกาะบริเวณที่มันอักเสบอย่างนี้ใช่ไหมฮะพอผังผืดเกาะแล้วก็ทำให้องศาการยกแขนหรืออะไรเงี้ยมันก็ลำบาก
ค่ะ อืม แสดงว่าทำให้เราเคลื่อนไหวได้ไม่เหมือนชีวิตประจำวันในปกติ
ใช่ไม่เต็มพิสัยของเขาอะใช่ครับผม
อ๋อ แล้วอย่างนี้ก็เลยต้องมาหาคุณหมอ
ถูกต้อง
แล้ว แล้วคุณหมอ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็จะมามานวดอะไรเงี้ยครับมานวดรักษามาตอกเส้นมารับยาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อค่ะ
อืมใช่ครับ
แล้วอย่างเคสเนี้ยตอกเส้นเนี่ย คุณหมอใช้เวลาในการตอกหรือว่ารักษาไปเนี่ยประมาณกี่ครั้ง
โอ้
นานไหมคะ
จำไม่ผิดน่าจะไม่เกินไม่เกินสองเดือนนะ
อ
ใช่ไม่เกินสองเดือนแต่ต้องมาติดต่อกันนะมาสัปดาห์ละครั้ง
ืม อ๋ออันนี้คือ
หนึ่งถึงสองครั้ง
อันนี้คือระยะเวลาที่เรา เราฟิกซ์ไว้ปกติไหมคะว่าถ้าตอกเส้นครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองมันควรจะต่างกันระยะเวลาห่างกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งตั้งความหวังขนาดนั้นครับแต่เราแค่วางแผนว่าเอ่ออาจคนเนี้ยอาจจะมาสักอย่างน้อยสี่ครั้งติดกันก่อนไหมอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ แสดงว่าดูเป็นเคส by เคสเนาะ
เคส by เคสใช่ครับผม
อ๋อ ค่ะก็
ใช่เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความรุนแรงสาเหตุของโรคมันมันต่างกันเนาะต้องบอกก่อนใช่ครับผม
ค่ะ อืม อ่า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมขาทำให้เราได้เข้าใจแล้วก็เหมือนเราเห็นภาพของการตอกเส้นมากยิ่งขึ้นเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์นะ
อืม ใช่
แต่ว่าไม่ได้ใช้มือนวด
อืม
เขามี เขามีอุปกรณ์ของเขามา
ใช่มีอุปกรณ์เดี๋ยวจะได้เห็น
อ่านะคะ อู ใช่ เดี๋ยวเทปหน้าคุณผู้ชม วันนี้เราพูดคุยกันก่อน
<laughs> เดี๋ยวจะได้เห็น
เดี๋ยวเทปหน้าเนี่ย
ครับผม
โอ้โห จัดเต็ม เดี๋ยวคุณหมอมานวดให้ดู ตอกเส้นให้ดูเลยว่า
ได้ยินดีครับ
ว่ามันเป็นยังไงทีนี้คุณหมอขาเดี๋ยวหนูย้อนกลับไปนิดนึงว่าเรื่องของการตอกเส้นเนี่ย
ครับ
อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่แบบเฮ้ย อยู่ดีๆ ฉันอยากจะเป็นแบบหมอเมือง อ่า อยากจะมาตอกเส้น
อืม
เรียน เนี่ย คือมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาเป็น
ไม่ใช่ใครก็ได้ครับ
เราต้องผ่านการอบรมหรือว่าต้องผ่านการเรียนมายังไงบ้างคะ
ใช่อย่างผมเนี่ยก็ไปไปเรียนหลักสูตรที่เอ่อที่บ้านของครูเลย ใช่ครับก็บ้านหนองผือแล้วก็เขาทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับก็ต้องไปเรียนเป็นเป็นรุ่นรุ่นไปอะครับผมเขาเปิดสอนเป็นรุ่นรุ่น
อ๋อเขาจะ เขาจะมีแต่ละรุ่น
ฝึกอบรมเป็นรุ่นรุ่นไปใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เนี่ยคนที่
ประมาณนั้น
คนที่จะเข้าไปเป็นคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการนวดตอกเส้น อย่างเงี้ย คือจำเป็นที่ต้องเรียนจบเรื่องของแพทย์ หรือว่าอะไรอย่างงี้มาไหมคะ?
จริงๆเป็นใครก็ได้ครับสามารถไปเรียนได้หมดเลยแต่ทีเนี้ยถ้าเราจะเอาไปประกอบวิชาชีพเนาะเราก็ต้องต้องมีใบ
ค่ะ เออ ๆๆค่ะ
อืมมีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นคนกลุ่มในสาธารณสุขอย่างเช่นเป็นหมอเป็นแพทย์แผนไทยอะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อ อืม อา อย่างงี้ก็ต้องมี มีใบประกอบวิชาชีพ
ใช่ใช่ใช่
แต่การที่เราไปลงเรียนอบรม อันนั้นเนี่ยเขาใช้เวลานานไหมคะคุณหมอ คือเขามีฟิกซ์ไหมว่าเป็นคอร์สกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมง
อ่าคอร์สหนึ่งผมไปหลายปีแล้วจำไม่ค่อยได้
อาๆๆ
อ่าเท่าที่จำได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ
ครับมีทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ คือปูตั้งแต่ทฤษฎีร่างกายเลยอนาโตมงอนาโตมีเลย
Anatomy เลย
ใช่ก็คือเขาให้เราไปเรียนที่อ่า
อา ค่ะ
มชเลยครับคณะแพทย์มชเลยไปเรียนกับอาจารย์ใหญ่เลยใช่
อืม โอ้ไปเรียนที่นู่นเลยเนาะ โอ้เรียนกับอาจารย์ใหญ่เลย
ครับผม สุดยอด
สุดยอดเนาะ <chuckles>
<laughs> สุดยอดเลยครับผม
เออ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มี ต้องมีการเก็บเคสด้วย
เอ่อไม่ถึงกับเคสเพราะว่าระยะเวลาค่อนข้างสั้นก็จะเป็นการฝึกปฏิบัติเลย
อา อ๋อ
ไม่ไม่ถึงกับต้องแบบทำรายงานเก็บเคสไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ แต่เราก็เหมือนกับว่า
ใช่ครับผม
จิ้มไปรู้เลยว่าต้องเป็นอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าใช่ใช่แต่ก็ต้องมีการสอบทดสอบ
ทดสอบเนาะ
ถึงจะผ่านไม่งั้นถ้า ก็ไม่ผ่านถ้าไม่ได้ก็ไม่ผ่านใช่ครับผม
<laughs> ใช่ค่ะคุณผู้ชม มันต้องใช้ ใช้ความมุมานะและความแบบว่าเชี่ยวชาญจริง ๆ เนาะ
ใช่ครับผม
คุณหมอขา อย่างงี้หนูถามต่อเลยแล้วกันว่า สำหรับเรื่องของคนที่แบบ เฮ้ย อยากมาตอกเส้น อยากมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันมีสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวไหม หลังจากที่เรารู้แล้ว อะ ขั้นตอนเป็นประมาณนี้ที่เราพูดคุยกันไปเมื่อกี้ มันต้องมีการเตรียมตัวก่อนที่จะมาแบบ เฮ้ย เข้ารับการรักษา มานวด มาตอกเส้น อะไรอย่างเงี้ย เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างถ้าเราอยากมา
หมายถึงคนไข้ใช่ไหมครับ
อืม
ก็ต้องประเมินอาการตัวเองครับว่าเรามีเขาเรียกว่าภาวะหรือข้อห้ามอะไรหรือเปล่าในการตอบ
อย่างที่คุณหมอเล่ามาเมื่อสักครู่
ที่ที่เล่าเมื่อมาเมื่อเบื้องต้น
ค่ะ
เนาะก็คือมีไข้หรือเปล่าเรามีภาวะเกี่ยวกับเรื่องของอะไรอ่ะมีแผลหรือเปล่ามีโรคติดต่ออะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ
เออ แต่ว่าแบบเรื่องของการมีแผล โดยเฉพาะแผลบนผิวหนังโรคติดต่อ
แผลเปิด
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแผลเปิดอะไรเงี้ยเราก็จะ
อา
ยังไม่แนะนำให้ทำการนวดตอกเส้น
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยเราพอเข้าใจได้ เพราะบางทีแบบคนที่เป็นแผล หรือว่าคนที่เป็นโรคติดต่อทางผิวหนังคุณผู้ชม จากตอนแรกอาจจะไม่ได้เป็นไร แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไปนวดตอกเส้นแล้วบางทีเราเจอคนหลายคน
อืม
มันอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อ อันนี้เราเข้าใจ แต่คนที่เป็นไข้คุณหมอ มัน มันจะส่งผลยังไงอะคะ?
คือเอ่อการตอกเส้นหรือแม้แต่การนวดเนาะการนวดคือมันไปกระตุ้นกระตุ้นในเรื่องของความร้อนในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงทฤษฎีของแผนไทยเลยนะครับ
อือ ๆ ๆค่ะ
ก็คือจะไปกระตุ้นความร้อนในร่างกาย ระบบไหลเวียนโลหิตมันจะโฟลว์มากขึ้นทำให้
อ๋อ เออ
อุณหภูมิร่างกายเนี่ยร้อนมากขึ้น อาจจะทำให้
เหมือนกับว่าพอเลือดลมเราสูบฉีดขึ้นมา
อ่าอาจจะทำให้ไข้ที่เป็นอยู่เป็นอยู่แล้วเนี่ย ไข้พุ่งทะยานสูงขึ้นอีกทำให้อาการหนักขึ้นได้
โอเค จากสมมุติ
อ่า
สามสิบแปด เป็น สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> อันนั้นก็สูงไปเนาะ
โอ้โห แย่เลย ต้องเอารถพยาบาลมารับเลยทีเดียว
เออ นะคะ อ่ะ ก็ให้คุณผู้ชมพอเห็นภาพแล้ว
ใช่ครับผม
หลังจากที่ทีนี้ถ้าหากว่านอกจากพูดถึงก่อนที่เราจะเตรียมตัวไปรับการรักษาไปการนวดตอกเส้นเนี่ยคือเราควรจะต้องออกกำลังกายหรือว่ายืดเส้นยืดสายก่อนมาไหมคะ
ครับ เออจริงๆแล้วตอกเส้นต้องบอกก่อนว่า เราจะทำได้ทั้งในภาวะที่ป่วยและไม่ป่วยก็ได้
หมายถึงยังไงคะ
เราตอกเพื่อเพื่อสุขภาพก็ได้ไม่จำเป็นต้องป่วยไม่จำเป็นต้องปวด
อ่า
อ่าแต่สามารถไปตอกได้เลย อ่า
อ๋อ คือ คือเราเราทำงานปกติแล้วเราวันนี้อยาก เออ อยากไปลองตอกเส้นจังเลยตอกได้เลย
อ่าอยากไปตอกเส้นอยากใช่รู้สึกว่าเอ้ยตึงๆอ่ะตึงๆแค่ตึงๆอ่ะก็สามารถไปตอกได้สามารถตอกตอกเพื่อสุขภาพได้ครับผม
อ่า แสดงว่าจุดประสงค์จุดมุ่งหมายของการตอกเส้นเนี่ยมันมีกว้างขึ้นแล้วนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการ
ใช่ใช่ใช่ รักษา
รักษา
ใช่ครับผม
รักษาหรือว่าบำบัดอาการปวดเมื่อยหรือการบางคนที่บอกว่าไหล่ติดเป็นพังผืดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนที่เหมือนเริ่มมีอาการไม่สบายตัว แล้วก็อยากจะไปทำให้ตัวเองผ่อนคลายก็สามารถไปตอกเส้นได้
ครับ อ่า ถูกต้องครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
ใช่แล้ว
ก็เป็น เป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็
<laughs> ใช่ครับ
อยากจะเห็นของจริงแล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย อยากให้คุณหมอเล่านิดนึงค่ะว่าเรื่องของการตอกเส้นเนี่ย คุณหมอคิดว่าจุดที่มันแบบ จุดเด่นเลย ข้อดีที่สุดของการตอกเส้นคืออะไรคะ
อ่าอ่าต้องพูดถึงหลักการก่อนอ่าหลักการของตอกเส้นเนี่ยก็คือเราจะใช้อย่างที่ผมบอกไปก็เราจะใช้เป็นค้อนใช่ไหมฮะค้อนกับลิ่มในการตอกลงไปในแนวกล้ามเนื้ออย่างเช่นตอกที่ขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อ่าๆค่ะ
ซึ่งหลักการของเขาเนี่ยไม่ใช่น้ำหนักหรือว่าการกดนะหลักการของเขาไม่ใช่การกด
อ๋อเหรอคะ โอ้นี่ก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันต้องกดให้โดนจุด
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
หลักการของเขาเนี่ยมันต้องกดนั่นแหละครับแต่หลักการในการรักษาจริงๆเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นคลื่นเสียง
อ่า เอ๊ะ
อ่าเป็นคลื่นเสียงที่เกิดจากเวลาตอกเส้น ใช
อ๋อ เพราะว่าคืออะไรรู้ไหมคะพิธีกรอ่ะได้ยินคำว่าตอกเส้น
่
พอคำว่าตอกอ่ะ
อืม
ฟีลลิ่งของการตอกมันคือการใช้แรง
มันต้องกระแทกใช่ไหม
ใช่ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหมเราเข้าใจผิดเนาะ
<laughs> อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่การตอกเราจะตอกอย่างนุ่มนวล
อ่า อ๋อ
อ่าละเมียดละไม
อ่า
อ่าเราจะใช้แค่ข้อมือตอกอ่าไม่ได้แบบอย่างนี้นะ
อืม เอออันนั้นดูรุนแรงมากเลยเนาะ
จะออกอ่าเบาๆเบาๆซึ่งเพื่อเพื่อที่จะให้เกิดคลื่นเสียง
ค่ะ อืม
อ่าคลื่นเสียงตัวเนี้ยเขาเชื่อว่ามันจะซึมเข้าไปในนู่นแหละใต้ชั้นใต้ผิวหนังชั้นกล้ามเนื้อเพื่อไปบำบัดในจุดที่เราต้องการ
ค่ะ อ๋อ
อ่าแล้วก็ข้อดีเขาอีกอย่างเนี่ยคือจะไม่ทำให้คนคนที่โดนตอกเนี่ยเจ็บ จากคลื่นเสียงตัวเนี้ยจะไม่ทำให้เจ็บอ่าประมาณนี้
อืม ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่าเราจะได้เข้าใจถูกต้องจากการพูดคุยกับคุณหมอ
อ่าใช่ใช่ใช่
เสียงเนี่ย คลื่นเสียงมันสามารถส่งลงไปทำให้เกิดการผ่อนคลายมากขึ้นได้
ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นหลักการของเขาเลย
อ๋อ เราก็ต้องทำให้ถูกหลักเนาะ
ใช่ครับ
แต่ทีเนี้ยเวลาการตอกแต่ละครั้งมัน
ต้องทำให้ถูกหลัก
ถ้าหากว่าตอกบ่อยก็มีคลื่นเสียงเยอะหรือเปล่าคะ
อ่ายังไงนะครับไม่เข้าใจ
ถ้าสมมุติเราตอกหลาย ๆ รอบมันก็คือมีส่งคลื่นเสียงไปหลาย ๆรอบหรือเปล่า
อ่าน่าจะเป็นประมาณนั้น <laughs> ใช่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 
ประมาณนั้นใช่ไหม อ๋อ อย่างงี้เนี่ยปกติจำนวนครั้งสมมุติว่าเราปวดขาแล้วเราเนี่ยตั้งแต่น่องจนถึงตรงเนี้ยมันตอกได้แบบ ต้องจุดละหลาย ๆ รอบไหมคะหรือว่า
หลักๆก็จะเป็นเราจะไล่ไปเลยครับไล่ไล่ไล่ไปจุดนี้คือแนวหนึ่งเราจะตอกประมาณห้ารอบ
ค่ะ
อย่างเช่นต้นขาลงไปถึงเนี่ยก็คือห้ารอบ
โอ้โฮ ค่ะ
หนึ่งสอง
อ๋อ
สาม สี่ ห้า
อ๋อ แต่ว่าต้องตอกจากบนลงล่าง
ใช่ครับ หลักการคือตอกจากบนลงล่าง
อืม โอ้โฮ
ถูกต้องครับผม
คุณผู้ชมมันซับซ้อนนะ
อ่า <laughs> เหมือนจะไม่มีอะไรนะ <laughs>
เออเรา เหมือนจะไม่มีอะไรเนาะเราก็ฟัง เอ๊ย ตอกเส้น ตอกเส้น ปรากฏว่าไม่ได้แค่ใช้แรงนะ คือใช้แค่ข้อมือเอง แต่ว่าเอาแค่เสียงเข้าไปช่วยรักษา
ใช่ เน้นให้เกิดเสียง อ่าคลื่นเสียงบำบัดเขาเรียกว่าอย่างงี้
เออ โอเคค่ะ
อืมใช่ครับ
อื้อฮือ ถือว่าวันนี้พูดคุยกับคุณหมอโอ๊ตสนุกสนานเฮฮามากเลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
มีเคสอะไรที่ ที่คุณหมอแบบอยากแชร์บ้างไหมคะ อย่างเรื่องของ ถ้าสมมุติเราตอกเส้นเสร็จแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
มันมีวิธีในการที่จะดูแลรักษาที่คุณหมอจะให้คำแนะนำแบบ give advice อย่างเงี้ย ให้คำแนะนำแบบกลับบ้านว่าต้องดูแลรักษายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือส่วนใหญ่ เคสส่วนใหญ่ที่เราจะแนะนำก็คือเราจะให้เขาไปประคบ ประคบร้อน ประคบร้อนที่บ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าเป็นไปได้ หรือว่าดื่มน้ำอุ่นอะไรเงี้ยครับผมเราจะไม่ให้เขาไปกระทบเย็น
อ๋อ
เพราะว่าหลังจากนวดตอกเส้นหรือว่าการนวดอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันจะเกิดความร้อนแล้วในร่างกาย
ค่ะ
ถ้าเราเอาเย็นเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ธาตุเนี่ยเสีย
อ๋อ
อ่า ใช่ใช่ต้องใช้ความอุ่นความร้อนอะไรเข้าไป
ค่ะ
อ่า ประมาณนี้ครับผม ถ้าจะเป็นคำแนะนำโดยโดยส่วนใหญ่นะที่จะเจอใช่ครับ
ค่ะ อย่างงี้แสดงว่าถ้าสมมุติว่ากิ๊กเป็นลูกค้าแล้วเมื่อกิ๊กมาแบบ เออ เป็นผู้ป่วยที่อยากมาตอกเส้น พอตอกเสร็จแล้ว เรารู้แหละว่าตอกแล้วเนี่ยเลือดมันไหลเวียนดีเนาะ
ใช่ครับ
อุณหภูมิมันจะสูงขึ้นมันร้อน
สูงสูงขึ้นใช่ครับ
พอร้อนอย่างเงี้ยกลับบ้านไปเปิดน้ำเย็นอาบเลยไม่ได้
โอ้ไม่ได้อาจจะ
<chuckles>
อาจจะทำให้ธาตุแตกได้
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เพราะว่ามัน มัน คอนทราสต์ กันมากมันย้อนย้อนแย้งกันมากเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามประคบเนี่ยก็คือช่วยเรื่องของการแก้ระบมด้วยเปล่าคะ
ช่วยระบมด้วยหลักการคล้ายๆกับการนวดเลยใช่เป็นการช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันคลายตัวมากยิ่งขึ้นแล้วช่วยให้ลดการระบมจากรอยนิ้วมือ
อ๋อ อืม อา
จากรอยของอ่าลิ่มตอกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ๆ ๆ อา อ๋อ ได้เหมือนกัน
ใช่
แสดงว่าศาสตร์นี้ใกล้กันเลยเนาะ ทั้ง ทั้ง
ใกล้เคียงกันครับเพราะว่านั่นเขาก็พื้นบ้านเนาะอันนี้ก็เป็นของไทยก็คล้ายๆกันใช่ครับ
ค่ะ อืม นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็คืออันนี้ตอกเส้นเนี่ย คล้ายๆกับการนวด คือตอกเสร็จแล้วเนี่ย เรื่องของการประคบ ประคบร้อนเนี่ยนะคะ คือเลือกได้บางคนคือถ้าไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็ไม่ได้อยากประคบร้อน หรือว่าเรื่องของเงื่อนไขเวลาอื่นๆกลับบ้านไปแล้วมันไม่เอื้ออำนวยไม่ประคบก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ อาจจะต้องอาจดื่มน้ำอุ่นแทนก็ได้
อาโอเค
อ่า ขอแค่อย่าไปแบบทานอะไรที่มันเย็นๆนะครับ
อืมแหม
อืม
แหมตอกเสร็จแล้วไปกินไอติมไม่ได้เนาะ
อ่าไม่ได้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 เด็ดขาด
<chuckles> อา นะคะ มันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับผมประมาณนั้นครับ
อ่ะ อันนี้ก็ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ในการที่จะแบบ เอ้ย ดูแลรักษาสุขภาพ ดูแลยังไง ให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติให้ได้มากที่สุด โดยที่ถ้าเกิดคุณเจ็บป่วย เมื่อยตัวเมื่อไรขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ต้องไปทานยานะคะ ก็สามารถใช้เนี่ยแหละค่ะที่บอกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านของคนไทยเราเอง
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ท้องถิ่นของเราเองเนี่ยช่วยได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
สุดท้ายแล้วคุณหมอขา โอ้โห เวลาอยู่กับคุณหมอ คุณหมอน่ารักมากเลยนะคุณผู้ชม
<laughs>
อยู่กับคนหล่อเนี่ยแป๊บเดียวเวลาจะหมดแล้วนะคะ อ่ะ สุดท้ายอยากให้คุณหมอโอ๊ต ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการนวดการตอกเส้นเนี่ยค่ะ
นวดตอกเส้น
เชิญค่ะ
โอเค ก็อยากจะฝากให้ประชาชนชาวไทยทุกคนนะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนาะที่ยังไม่รู้จัก
ค่ะ
ก็อยากให้ลองเปิดใจเนาะเวลาเราเจ็บป่วย
อืม
เจ็บป่วยทางกล้ามเนื้อหรือว่าเจ็บป่วยอะไรก็ตามเนี่ยก็ลองใช้ยาไทย ใช้สมุนไพรใช้สมุนไพรไทย ใช้ยาไทย แล้วก็ใช้หัตถการแบบไทยๆ
ค่ะ อืม
ก่อนไปพบแพทย์นะครับผมอ่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่า
โอ้โฮ สุดยอดมากเลยนะถ้าคุณหมอมาพูดอย่างนี้ทุกวันที่ช่องเรานะ
<laughs>
เชื่อว่าทุกคนจะต้องไม่ไปทานยาแล้วนะ
เออ
จะต้องมานวดตอกเส้นกันหมดเลยนะคะอ่ะ วันนี้ถือว่าได้ประโยชน์นะคะ ได้เคล็ดลับหลายอย่างเลย
อ่า
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยคงเคยได้ยินผ่านหูกันมาเรื่องของการนวดตอกเส้น แต่อาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคืออะไร จะเหมือนกับการนวดหรือเปล่า ที่มาที่ไปประมาณไหน วิธีการรักษาประมาณไหน วันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมได้ข้อมูลไปแล้ว และเป็นประโยชน์ด้วยทำให้เราเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นถึงวิธีการนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้านะคะขาเก่าเจ้าประจำของเราคุณหมอโอ๊ตก็จะอยู่กับเราต่ออีกหนึ่งเทปพรุ่งนี้นะคะ นี่โอ้โหเตรียมพร้อมเลยนะคะพรุ่งนี้มาสาธิตนะคะ ให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่าการนวดตอกเส้นเนี่ยเขาทำกันยังไง
ได้เลย
แล้วจะแก้ตรงไหนส่วนไหนต้องแก้ด้วยวิธีอะไรตอกอย่างไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ คุณหมอมาสาธิตให้ดู แต่วันนี้ต้องขอขอบพระคุณก่อนเลยนะคะสำหรับคุณหมอโอ๊ตนะคะ คุณสุเมธีนามเกิด แพทย์แผนไทยปฏิบัติการผู้เชี่ยวชาญการนวดตอกเส้นที่วันนี้มาพูดคุยกับเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการของเราศิลป์สร้างทางอาชีพก็หมดลงแล้วนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ก่อนจากการเราจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่เก่าเวลาเดิม สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ วันนี้คุณผู้ชมมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ทิ้งท้ายกันเข้ามาได้นะคะ inbox เข้ามาได้เลยที่สถานีวัฒนธรรมนะเพจใน Facebook นะคุณผู้ชมส่งคำถามกันเข้ามาได้ตลอดนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ วันนี้กุ๊กกิ๊กและคุณหมอโอ๊ตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ